ในยุคนี้ ยุคที่เทคโนโลยีกำลังก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว ทำให้รอบตัวเรามีสิ่งที่ช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น ถือได้ว่าสิ่งเหล่านี้อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเลยก็ว่าได้ ทั้งด้านการสื่อสาร ด้านการคมนาคม ดูเหมือนว่าเราจะมีความสุขกับสิ่งต่างๆที่ได้มา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราให้ดีขึ้น แต่ถ้าเราสูญเสียจุดกำเนิดของสิ่งเหล่านี้ไปล่ะ
ในอดีต ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมีน้อย จึงทำให้ปริมาณไฟฟ้าที่ต้องการใช้ก็น้อย แต่เมื่อปัจจุบันมีความต้องการทางไฟฟ้าเพิ่มมากยิ่งขึ้น จึงทำให้ทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานไฟฟ้านั้นลดลง แต่ได้มีที่ที่หนึ่งจะตั้งโครงการเพื่อลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ นั่นก็คือโครงการทุ่งกังหัน แห่งท่าเทียบเรือแหลมฉบังค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ทุ่งกังหันลม หนึ่งในโครงการกรีนพอร์ตของท่าเรือแหลมฉบัง จำนวนทั้งสิ้น แปดสิบสี่ ต้นนี้ ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นนวัตกรรมที่ช่วยลดค่าใช้จ่าย และเป็นพลังงานสำรองของท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งเป็นประตูของประเทศเลยก็ว่าได้ เพราะที่นี่มีการส่งออกและนำเข้าสินค้ามากมาย และทำรายได้ให้กับประเทศเฉลี่ยถึง หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปี
แล้วมันน่าสงสัยตรงที่ว่าไอ้เจ้าลมที่แบบเราไม่สามารถมองเห็นที่มันพัดเราทุกวันเนี้ยค่ะ มันมาเป็นกระแสไฟฟ้าที่อยู่ตามสายไฟหลอดไฟอะไรอย่างนี้ได้ยังไงอะคะพี่
ก็จะเป็นส่วนในหลักการที่เราจะเป็นการแปลงพลังงานลมเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ ซึ่งจะผ่านพลังงานอีกประเภทหนึ่งคือพลังงานกล ในส่วนนี้คือเมื่อลมพัดใบกังหันให้หมุนนะครับ ตัวกังหันเนี่ยก็จะทำการไปหมุนตัว generator ที่อยู่บนเสากังหันนะครับ ตัว generator จะเป็นตัวที่ผลิตกระแสไฟฟ้าขึ้นมา เป็นกระแสไฟฟ้าที่เรียกว่าชนิดกระแสไฟฟ้าตรงหรือ ดี ซี ซึ่งก็จะไปผ่านอุปกรณ์อีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่าอินเวอร์เตอร์เป็นการแปลงกระแสไฟฟ้าตรงให้เป็นกระแสไฟฟ้าสลับ แล้วก็นำไปใช้งานต่อครับผม
แล้วพี่ดามีแบบว่าใจสนับสนุนไหมคะว่าอยากให้บ้านของประชาชนคนไทยเนี่ยค่ะมีแบบว่าแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าเองอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เป็นการดีนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราใช้เรื่องพลังงานทดแทนตัวนี้มาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า ก็จะเป็นการช่วยในการลด การใช้พวกเกี่ยวกับพลังงานอื่น เช่นก๊าซเช่นน้ำมันในการผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นการช่วยชาติส่วนหนึ่ง แล้วอีกทั้งเราก็ยังได้ประหยัดพลังงานด้วย ในที่นี้เราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมองเรื่อง ลม เรื่องแสงอาทิตย์ เรื่องชีวมวลมันมีหลายเรื่องนะครับ ในส่วนของพลังงานทดแทนที่เราสามารถนำมาใช้ได้ครับผม
ถ้าจะนึกถึงคุณค่าของพลังงานต่างๆ มากมายนับว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะพลังงานต่างๆ มากมาย เป็นจุดเริ่มต้นของความสุขของคนไทยทุกๆ คน เพราะฉะนั้นตอนนี้แหละถึงเวลาแล้ว ที่เราควรจะตระหนักถึงคุณค่าของพลังงาน เพื่อการใช้พลังงานอย่างยั่งยืนต่อไป เป็นการประหยัดพลังงานสิ่งแวดล้อมต่างๆ มากมาย เพื่อรอยยิ้มเพื่อโลกที่สดใสและความสุขของคนไทยตลอดไปค่ะ